สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแจ้งซ่อมไฟฟ้าส่องสว่างขององค์การบริหารส่วนตำบลหัวนาของเรานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับในการที่จะแจ้งซ่อมนะครับ ทุกคนก็จะเห็นที่เสาไฟฟ้านะครับ จะมีสติกเกอร์ ตัวอย่างนะครับ นี่คือสติกเกอร์ ที่อยู่ตามเสาไฟฟ้านะครับ อันนี้คือที่เราได้ทำไว้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ คือจะเป็นสติกเกอร์ตัวนี้ ทีนี้ เราจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ซึ่งใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ เดี๋ยวดูผมจะเข้าให้ดูนะครับ ทำไปทีละขั้นตอนนะครับ ดูที่ผม สาธิตไว้นะครับ แล้วก็นำไปใช้กันได้เลยนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ที่ผมวงกลมไว้นะครับ เดี๋ยว เราใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง เข้า ไลน์ เข้ามาแล้วนะครับ ให้ สังเกตดูตรงนี้นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ติ๊กเข้าไป เมื่อติ๊กเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ที่อยู่เสาไฟนะครับ สมมติว่านี่คือเสาไฟนะครับ ก็จะมี ตรงนี้อธิบายอีกหนึ่งรอบนะครับ ตรงนี้ก็คือรหัสเสาไฟฟ้านะครับ ของแต่ละต้นนะครับ อันนี้คือหมู่นะครับ อันนี้คือ เอ่อรหัสของเสาไฟ เราใส่ทั้งหมดนี้เลยนะครับ โอเค เมื่อเราสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้แล้วนะครับ ทุกคนจะเห็นลิงก์ตรงนี้นะครับ ลิงก์ เราก็ติ๊กเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยครับ ติ๊กเข้าไปที่ลิงก์ เมื่อติ๊กเข้ามาที่ลิงก์แล้วนะครับ ทุกคนจะเห็นอันนี้นะครับ คือเมื่อกี้ผมลบออกไปนะครับ ตรงนี้ทุกคนจะมีคำว่าเพิ่มเพื่อนนะครับ เพิ่มเพื่อน แต่ของผมเมื่อกี้ผมผมลบออกไป ผมบล็อกออกไปนะครับ ของผมก็เลยขึ้นว่าเลิกบล็อกนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อีกตรงนึงเพิ่มเพื่อนนะครับ สามารถกดได้เลยนะครับ กดเข้าไปเลย ของผมกดเสร็จปุ๊บนะ กด ก็จะกดแชทนะครับ พอแชทเสร็จนะครับ นี่จะมีขั้นตอน ต่างๆ วิธีการให้ดูนะครับ สวัสดีคุณ แล้วก็คือชื่อไลน์นะครับ ตรงนี้คือชื่อไลน์ของเรา คุณนี่คือบัญชีทางการของหัวนาไลนิ่งนะครับ เอ่อ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกับเรานะครับ นี่ก็คือวิธีแจ้งซ่อมไฟฟ้าส่องสว่างเพียงสี่ขั้นตอนนะครับ เราก็มีบอกอยู่แล้วว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ทำอะไรบ้างยังไงนะครับ ทีนี้ในสี่ขั้นตอนนี้ก็จะมีรูปภาพให้ดูด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สาม กรอกข้อมูล สี่ นะครับ กดส่งเสร็จนะครับ ทีนี้ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ <coughs> ทำไปทีละขั้นตอนเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ทุกคนจะเห็น ใช่ไหมครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ที่ผมทำสีแดงๆไว้นี่คือแจ้งซ่อมไฟฟ้านะครับ เมื่อเราคลิกตรงแจ้งซ่อมไฟฟ้าปุ๊บ อ่า จะมี จะขึ้นมาอีกเมนูนึงก็คือตรงนี้แจ้งไฟฟ้าขัดข้องนะครับ ก็ให้ทุกท่านคลิกเข้าไปที่ตรงนี้เลย นะครับ แล้วจะเด้งเข้ามาที่หน้าฟอร์มนะครับ หน้าฟอร์ม ในการกรอกข้อมูล แจ้งซ่อมไฟฟ้านะครับ อันดับแรกนะครับ ตรงนี้จะเป็น นะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อ คำนำหน้านะครับ นายนางก็ว่าไปนะครับ ผมก็จะพิมพ์ชื่อผมนะครับ นาย ตรงนี้ชื่อต้องต้องพิมพ์ด้วยนะครับ นี่ถ้ามีจุดแดงๆ ถ้ามีจุดแดงๆอยู่ข้างหลังก็คือ ต้องต้องกรอกนะครับ ต้องกรอก นาย ทรงพลนะครับ นะครับ ไปที่เมนูต่อไปจะเป็นเบอร์โทรติดต่อนะครับเผื่อช่าง สอบถามเพิ่มเติมนะครับ ช่างก็จะโทรหานะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ ครับ บ้านเลขที่ของเรานะครับ ของผมหกสิบเอ็ดนะครับ หมู่ หมู่ มีชื่อหมู่มีหมู่แล้วก็บ้านหมู่บ้านด้วยนะครับ ของผมหมู่สิบสอง โอเค ทีนี้พอจบหน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็กด คำว่าถัดไปตรงนี้นะครับ กดไปได้เลย เมื่อกดคำว่าถัดไปแล้วนะครับ ก็จะมาอีกหนึ่งหน้านะครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดของเสาไฟฟ้านะครับ ผมจะอธิบายอย่างนี้คือ ตรงนี้หมายเลขเสาไฟฟ้าใช่ไหมครับ เอ่อจะเลขที่ผมบอก เบื้องต้นนะครับ เลข ห้า ห้าหลักนะครับ ก็คือเลขตรงนี้นะครับ นี่ครับ เลขตรงนี้นะครับ เราต้องเอาเลขตรงนี้มากรอกนะครับ เลขตรงนี้ โอเค ทีนี้เมื่อเราเห็นเลขตรงนี้แล้วเราก็กรอกเข้าไปในตรงนี้ครับ ในเลขเสาไฟนะครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เหตุนะครับ สาเหตุที่ไฟฟ้าชำรุดเนื่องจากอะไรครับ ไฟฟ้าดับเสาไฟฟ้าหัก หลอดสว่างแตกอะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้าไม่มีข้างต้นตรงนี้เรากดอื่นๆได้ครับ กดอื่นๆได้นะครับ สาธิตผมก็จะเลือกอันนี้แล้วกันนะครับ หลอดไฟส่องสว่างดับ ยืนยัน ตรงนี้เขาก็จะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยข้าพเจ้านะครับขอยืนยันว่าข้อมูลที่ได้รับแจ้งเนี่ยเป็นความจริงนะครับ ไม่มีการแจ้งเท็จหรือ เล่นๆอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็กดยืนยันไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นประเมินความพึงพอใจ ของระบบแจ้งซ่อมไฟฟ้าส่องสว่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ ดีมากไปเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับสำคัญนะครับตรงนี้ นี่ครับ เขาบอกว่าห้ามแก้ไขข้อมูลนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ไม่ต้องไปยุ่ง เรากดส่งได้เลย พอเสร็จข้อมูลปุ๊บเรากดตรงนี้ครับ ส่ง อ่ะ พอส่ง ผมก็จะกดส่งปุ๊บ พอส่งปุ๊บอ่าครับในระบบก็จะบอกว่านี่แจ้งซ่อมไฟฟ้าขัดข้องนะครับ ได้รับบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ทีนี้จะเป็นส่วนของเจ้าหน้าที่ครับ เห็นข้อความที่เด้งขึ้นมาเมื่อกี้ไหมครับ อ่ะในในส่วนแจ้งซ่อมคือเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็จะเห็นครับในส่วนนี้ เจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไปในไลน์ เข้าไปในไลน์เจ้าหน้าที่จะมีกลุ่มนะครับ นี่คือ กลุ่มแจ้งเตือนของเจ้าหน้าที่ของช่างนะครับ ที่จะดูว่ามีใครแจ้งซ่อมเข้ามา แจ้งซ่อมเข้ามานะครับ จากที่ไหนใครบ้าง ใครเป็นคนแจ้งมาประมาณนี้ครับ ก็จะเข้าไปดูในกลุ่ม เมื่อกี้ล่าสุดนะครับ นี่ก็คืออันนี้ที่ผมแจ้งเข้ามานะครับ ก็จะบอกว่านี่เลขนี้ชื่อผมอยู่บ้านเลขที่เท่านั้นเท่านี้ไลน์อะไรเบอร์อะไรนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของช่างที่เขาต้องดำเนินการต่อนะครับ โอเค อันนี้ก็จบไปนะครับ ในส่วนของอธิบายการทำงานการใช้งานของระบบ แจ้งซ่อมไฟฟ้าส่องสว่างของอบต.หัวนาเรานะครับ จะขออธิบายไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงถ้าติดปัญหาตรงไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาทางไลน์ของอบต.หัวนาได้เลยนะครับ หรือยกสายมาที่อบต.ได้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ